ใช้มาเท่าไหร่แล้วทำไมมันไม่ปังสักทีลองเช็คนะคะ mindset ของคุณนะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนมีเบอร์ดีทำไมถึงไม่ปัง หลายๆคนที่ทักมาปรึกษามาดามณัฐรินนะคะ บอกได้เลยว่าเมื่อเจอบททดสอบเมื่อเจอปัญหาใดๆ มีแต่ความความกังวล มีแต่ความทุกข์ใจ หลายๆคนนั่งรอนะคะ ให้ตัวเลขทำงาน ใช้ตัวเลขที่ดี นานเท่าไรถึงจะได้ผลลัพธ์ แล้วมันจะเป็นจริงหรือไม่มันจะปังหรือเปล่านะคะ คุณรู้ไหมความรู้สึกเหล่านี้ ความลังเลความสงสัย ความไม่มั่นใจ ความขาดแคลนสิ่งต่างๆ เหล่านี้ นี่คือหลุมพรางยิ่งกว่าตัวเลขต้องห้าม เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในช่องมาดามณัฐรินเมื่อคุณรู้ความลับนี้ ห้ามส่งคลื่นใดๆ ความกังวลความลังเลสงสัยเหล่านี้ออกไปจากจิตตัวในของคุณเด็ดขาด ถ้าคุณส่งคลื่นเหล่านี้ออกไป แสดงว่าคุณไม่มีความเชื่อ คุณไม่มีความศรัทธา